สวัสดีครับ ช่องน้อยพาหาอยู่หากินถิ่นอีสาน พามาเบิ่งไข่หอยเชอรี่ครับ พร้อมที่จะที่จะย้ายไปบ่อพักครับ หอยเชอรี่บ่อนี้เป็นหอยเชอรี่ธรรมดานะครับบ่เป็นสีทองเลยพี่น้อง หอยเชอรี่ธรรมดาครับ รุ่นนี้ต้มได้แล้วพี่น้องเอ้ยกินได้แล้ว มีหลายรุ่นหลายขนาดครับ ทั้งพี่กับมีครับพี่น้อง พร้อมที่จะย้ายแล้วครับพี่น้องเอ้ยคอยแกะเลยครับพี่น้อง แกะแห้งบ่ได้ แกะแห้งอย่ามันแตกครับ ไปบ่ออนุบาลครับ นี่ครับบ่ออนุบาลครับอนุบาลไว้ครับ เป็นบ่อพักบ่ออนุบาลครับ ไข่สิลงไปในนี่ครับ ยามนั้นเราก็สิแยกออกไปครับถ้าโตพอประมาณเราก็สิแยกบ่อไปอีกครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อย พาหาอยู่หากินถิ่นอีสานได้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ